อ้าว
เอาปะ
อาบน้ำเสร็จ
เอา
ไปแย่งไปแย่งวันนี้ เจ็บปะ
เอา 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 โอ้ย
น้ำเทียบ
เอา เอา
ไปแล้วไปแล้ว แม่พิมพ์รออยู่นี่เด้อ ไปทำงานก่อน ไป รอลูกอยู่นี่แหละ ลูกไปเฮ็ดงานก่อน ไปทำงานเข้าเวรเข้าเวรวันนี้เข้าเวร โอ้สูงมากเลยโอ้สูงแห้งแท้เลย ไปไป วันนี้บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมหลายผมหลาย นู่นทางแม่นิ่ม แม่นิ่มย่างก่อนแล้ว แม่นิ่มก็จะไปรับแขกแต่ชาย love จะไปแค่ซ้อมเฉยๆนะครับซ้อมเฉยๆ <laughs> ซ้อมย่างครับซ้อมย่าง เจ้าแล้ว ชาย love เจ้าเจ้า เจ้าเฝ้านะเฝ้าให้ท่านแม่นิ่มสิ ขาเงาๆนี่รถ รถพ่วงแล่นน้ำบ่ท่านเลย ไปไปไป ทำงานเราไปทำงานวันนี้ เข้าเวร ถ่าย ถ่ายคลิปอยู่ ไปถ่ายคลิปอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว คือมีแต่ผู้สาวแถ love แขกคือมีแต่ผู้สาวแถมือนี่ แขกมีแต่ผู้สาวเลยวันนี้ เขาบอกว่าหลายบาทสิบบาท เด็ก นักเรียน แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับ มื้อนี้มานี่ มื้อนี้ที่บัน นักท่องเที่ยวเพิ่นสิขี่ช้างบ่มื้อนี้ <laughs> เลิฟมานี่ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาแล้วที่ทำงานนะ เพิ่นแสดงอยู่ค่ะแสดงอยู่ตอนนี้พวกพี่ๆนะคะก็ พากัน เพิ่นขนแขกพวกแม่ๆเพิ่นขนแขกอยู่ สำหรับ love บอกว่าผมกับสิมาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ ผมมาเสริมทัพซื่อๆครับเสริมทัพ love บอกว่าผมมาเสริมทัพนะครับ ฟังแม่นิ่มไปนู่นแล้วไปอาบน้ำนะครับแม่นิ่ม ไปอาบน้ำเด้อ love เราอาบน้ำแต่งตัวมาแล้ว โอ้นักศึกษามีแต่ผู้สาวเลยเลยโอ้ยเหมือนมีแต่ผู้สาวเลยผู้สาวเอ้ย love ยืน อยู่หลัง ช้างปั้นนะคะนี่ ช้างปั้น ยืนรอๆอยู่ตรงนี้นะ love ทูน อันนี้ แน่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  กินให้หมดก่อนเป็นหยัง
อยากกินกล้วยดิ
อยากกินกล้วยสิ <laughs> ก็กินมาละดิ
โอ้ยลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ